พี่น้อง <laughs> พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ข้อยสิพาตำส้มตำนะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งนี่ล่ะเนาะ ตำป่าตำทะเลนี่ล่ะเนาะพี่น้อง จักว่าแม่นตำหยังดอก ตำมั่ว นี่พี่น้อง ใส่หมากพริกจัก 10 เม็ด ข้อยสิพากินตำเด้อมื้อนี้ ใส่หมากเขือเทศ หมากเลนก่อนพี่น้อง นี่แหม ใส่หมากเลน มีดก็บ่คม บ่คม บ่ได้ฝนจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ใส่หมากเลนจักสองหน่วยก่อน ใส่หมากเลนจักสองหน่วยก่อน เห็นไหม มื้อนี้อยากกินตำพี่น้อง บ่หิวข้าว ข้อยสิพากินตำเนาะ มื้อนี้เนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บ บ่เอาหวานหลาย เอาพอดีพี่น้อง บ่มักหวานโพด นี่ น้ำตาลปี๊บน้อยหนึ่ง ปลาแดกแม่ลักษมีคือเก่า แซ่บลืมผัว นัวลืมกิ๊ก พี่น้อง ใส่ปลาแดกทัพพีหนึ่งก่อน มันเบิดก็เลยใส่ส่ำนี้ <laughs> ผงชูรส พี่น้อง ผงชูรสใส่สองเด้อ บ่ต้องย้านเด้อ คนมันมักเนาะ นี่พี่น้อง เอาสิพากินแซ่บๆ ปูข่อยเบิดพี่น้องเอ้ย ปูเหลือตัวเดียว ปูแม่ข่อยดองใส่น้ำปลาไว้เหลือตัวเดียวโคโล แล้วก็ปูน้อยอีกสอง ปูน้อยอีกสองตัว นี่ ลูกมัน เบิดแล้ว ปูก็ได้ ข่อยสิใส่หมากนาวอยู่ ใส่ทีหลังพี่น้อง มา เฮามาเริ่มตำกันเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หมากถั่ว หมากถั่วกินนำเนาะ นี่แหม ข่อยตำแล้วสองครกเด้อพี่น้อง ข่อยตำให้น้องข่อยครกหนึ่ง แล้วก็ช่างมาซ่อมแอร์ หมู่กันนี่ล่ะ ผัวเมีย ข่อยตำให้มันอีกครกหนึ่ง แล้วก็ข่อยก็สิกินเองแล้วบัดนี้ ซิมจักหน่อยก่อนพี่น้อง แซ่บแล้ว ข่อยบ่มักหวานปานใดพี่น้อง เอ้า หมากนาวบัดนี้ หมากนาวข่อยบ่บีบเด้อ ข่อยปาดใส่โลดมันจั่งหอม นี่ บ่บีบมันสิส้มโพดพี่น้อง ลวกผักบุ้งใส่นำ ลวกผักบุ้งแล้วก็มีอัน อิหยังก็ หน่อไม้ ใส่เบิดนี่ล่ะ กุ้งกับปลาหมึกน้อยเดียวพี่น้อง <laughs> มันบ่มี หาได้ส่ำนี้ แล้วก็เส้นหยุมหนึ่งพี่น้อง เอา เส้นหยุมหนึ่ง พี่น้องหอมหอมแหม ข้อยเอาเม็ดหมากนาวออกก่อน มันสิส้มโพด คนเอาพี่น้อง ให้มันเข้ากัน ไปซิมเบิ่งจักหน่อยกัน ใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้อง อย่างแซ่บเลย ข้อยลืมพี่น้อง ข้อยลืมใส่ข้าวปุ้น ปุ้นใส่นำ เส้นน้อยดีดี ข้อยสิพาพี่น้องหยาวเด้อบัดนี้ ใส่มือหยาวกินเลยเนาะ เฮามื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตากินให้ ข้อยตำ แต่ว่าออกมาก็สิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ ข้อยขออนุญาตใส่จานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเนาะ นี่ แซ่บแซ่บ ใส่จานแป๊บหนึ่ง พี่น้อง ข้อยสิพากินตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อนี่ จานหนึ่ง กินผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผักข้อยก็บ่มีหยังดอก ผักมีมะเขือสามหน่วยกับผักสลัด ผักสลัดสีม่วงนี่พี่น้องนี่ มีส่ำนี้ แล้วก็มีผลไม้น้อยหนึ่ง ผลไม้มีลำไยกับหมากส้มพี่น้อง แล้วก็มีหนังไก่ กินส่ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินส้มมะกอ กินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง มาเฮา ลงมือโซโล่กันโลด สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พากินตำบักหุ่ง ตำมั่วตำซั่วพี่น้อง ตำใส่เบิดซุสิ่งซุอย่าง <laughs> เนาะ มีหยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง จักว่าสิเอิ้นตำหยังดี ตำมั่วแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ กินนำกัน มื้อนี้ข้อยบ่หิวข้าวพี่น้อง มัวแต่ตั้งกล้องอยู่ บ่แม่นคายเครื่องเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหม ตำมั่วข้อย เห็นบ่ เนี่ย ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง ไปซิมเบิ่งก่อน น้ำนัวก็บ่มีดอก อันนั้นดูดเบิดแล้ว เส้นข้าวปุ้นดูดเบิดแล้ว แซ่บอยู่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำกัน ตำมั่ว คืออยากพี่น้อง ผักก็บ่มีหยังดอก สลัดกับบักเขือ สลัดสีม่วงกับมะเขือ หนังไก่มาหนึ่งพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน หนังไก่พร้อมนี่ ชิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่บุ กรอบดีนี่ พี่น้องตำมั่วมา มา ตำมั่วตำซั่วนี่ล่ะ ใส่ผักบุ้งลวกแล้วก็ใส่อันหน่อไม้พร้อมพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน เดิกแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มแล้ว ข้อยกินเดิกมื้อนี้ ช่างมาเฮ็ดแอร์อยู่ พี่น้องเอ้ย สิเข้าหน้าร้อนแล้ว หนาวแล้ว เซาหนาวแล้ว สิเข้าหน้าร้อนแล้วเด้ ให้ช่างมาติดแอร์พี่น้อง แอร์ข้อยเสียตั้งแต่หน้าหนาวพุ้น <laughs> ข้อยนอนอยู่ดีๆ ดังตุ๊บ ว่าซั่นว่า โอ้ย ซั่นดอกเสียเงินอีกแล้ว รอบก่อนนี่ก็คือกันพี่น้อง แอร์มันเก่าแล้ว ตั้งแต่ซื้อบ้านพุ้นพี่น้อง แอร์มันเก่าแล้ว รอบก่อนนี่อัน เสียคือกัน แอร์เก่าตัวนี้ล่ะ พวกเจ้ารู้บ่มันเป็นหยัง ขี้เกียจตายใส่ <laughs> ขี้เกียจตายใส่แหมพี่น้อง ตายใส่แอร์หม่องช่อง หม่องแผงวงจรพี่น้อง แห้งงอบงออยู่ขี้เกียจ ช่างไปแกะออกมา ข้อยเสียเงิน 2,800 ขี้เกียจตายใส่ สูนว่าซั่น รอบนี้บ่มีหยังตาย แผงมันเสื่อม รอบก่อนนี่ข่อยสูนอีหลี ขี้เกียม ขี้เกียมตัวเดียว ตายใส่ ข่อยเสียเงิน 2,800 รอบนี้ แผงมันเสีย เสียไป 1,500 พี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องกินนำกัน แซ่บๆ เขือ ปลาหมึกกับนี้ ใส่เบิดซุอย่างนะมื้อนี้ ช่างหัวก็กลับหว่างใดหั่น ก็เลยหัวก็สิได้เฮ็ดแนวกินพี่น้อง ตำให้ช่างพร้อมครกหนึ่ง อยากกินไหม อยากกินส้มกินแซวเนาะ ส้มตำ กุ้งเหลือเมื่อวานนี่แหละ กุ้งกับปลาหมึกเหลือ แกะบ่เบิด เมื่อวาน มื้อก่อน มื้อก่อนแม่ว่าได ฟิตไว้พี่น้อง นะ ผักบุ้งลวกแซ่บๆ เด้อพี่น้องเนาะ นี่ว่าได มื้อนี้ข่อยตั้งกล้องแนวตั้งเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเห็นบ่ชัด เห็นกับข้าวบ่ชัด แซ่บๆ แหม มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินนำกัน หยิบออกไปเลย พระถาดอะ มันมาเอาหมากลำไยน้องข่อย เผ็ดพี่น้องเอ้ย หนาวบ่ หนาวแค่เดือนเดียวนะพี่น้อง ฮ้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้ว ข่อยก็สิได้เงินอีกรอบแล้วพี่น้อง <laughs> ขายพัดลมพี่น้อง หน้าฮ้อนได้เงินหลาย ได้เงินดี คนแห่มาซื้อ ข่อยก็อยากให้หน้าฮ้อนไวๆ ล่ะเนาะ โควิดมันก็สิได้ตายไว มันฮ้อน อุณหภูมิมันสูง มันอยู่บ่ได้ กินยากนั่นล่ะ เส้นก็ได้ เผ็ด เผ็ดแซ่บนะ ข่อยตำหลายโพดพี่น้อง เผ็ด ฮู้เลย เริ่มเผ็ดแล้ว อยากกินเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่มีคนญาดกินบ่แซ่บเนาะ ต้องกินหลาย ต้องกินหลายๆ คนญาดกัน ตำบักหุ่ง เผ็ดเวอร์วังอีหลีว่ะข่อย หน่อไม้แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ไก่ หนังมันพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ ข้อยหยุด 3 มื้อพี่น้อง มื้อใหม่ข้อยสิพาเฮ็ดแนวอื่นกินอีกพี่น้องเนาะ แนวแซ่บๆ เลยเฮา หยุด 3 มื้อ ข้อยบ่ได้หยุด ปีกายนี่ก็บ่ได้หยุด ปีนี้ก็หัวก็สิได้หยุดเนี่ยพี่น้อง จันทร์อังคารพุธเลยข้อย ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกเข้ากันดีๆ ใส่มือแล้วบัดนี้ เขี่ยกินตอนผักบุ้งพี่น้อง กับหมากถั่ว ไปหาหัวหอยแล้วมันบ่มี แล้วบ่ได้ แซ่บ ส้มมะกอกพี่น้อง มา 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 สิเบิดแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย สุดยอด ครับ พอแล้ว เผ็ด บ่ไหว บ่ไหว พี่น้อง เหี่ยวเขาแตก เบิดแล้ว เหลือหน่อยนึง จานมันใหญ่โพด พี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วก็สิหนีจากแล้วล่ะเนาะ อวสานตอนสุดท้าย บรรยายก่อน ก่อนลาสั่งพี่น้อง <laughs> เขาเว้าคือหมอลำ เขาได้ยินเขาเว้า พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ พ้อกันมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ มื้ออื่น ข้อยอาจสิมาหลายคลิปนะเด้อ ข้อยหยุดหลายมื้อ ข้อยหยุด 3 มื้อ ข้อยสิมารัวๆ รัวๆ คลิปเลย มื้อละสามคลิป สองสามคลิปพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังก็สิลงมันเบิดนั่นล่ะเนาะ มาหากันดุๆ พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ไว้ส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย